ซึ่งมีความลึกกว่ายี่สิบเมตรอำเภอบางปะกง
เอิ่มคือทุกคนผมลอง
จังหวัดฉะเชิงเทรา
วิธีปรับดี พี ไอ แล้วอ่ะ
ข้อมูลจากคนในพื้นที่แจ้งว่า
คือมันก็ไม่หายอ่ะ
มีคนคิดสั้นกระโดดฆ่าตัวตายบ่อยครั้ง
โห
โดยเมื่อคืนนี้สามารถช่วยหญิงสาวคนหนึ่งเอาไว้ได้
ลองดู เนี่ย
เขามีอาการเหม่อลอยครับ
มันหา
สอบถามอะไร
เนี่ย
ยากอะ
เขาก็ไม่ตอบ เฉยมองแล้วก็ก้มมองอยู่ในน้ำตลอด
คือแบบ มันทำไม่ได้คือผมทำมาแล้ว
ต่อมาเขาก็เล่าว่า
เดี๋ยวผมทำให้
มีผู้หญิงโบกมือและกระโดดลงไปในน้ำ
คลิปหนึ่ง
แต่ผมว่าไม่น่าจะใช่คน
ใช่คลิป อีกอันหนึ่ง
ขาผีชุดแดงสะพานบางปะกง
มา รอดูได้เลย หวังว่าจะได้นะ วิธีปรับ ดี พี ไอ
เร็วๆเสร็จหรือยัง หมาเห่าเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวคนก็ออกมาเห็นหรอก เรียบร้อยลูกพี่
ผมว่าจะได้เถอะ
เฮ้ยหมาเห่าอะไรเสียงดังเนี่ยใครมาทำอะไรที่สะพานน่ะ
ขอให้ได้เถอะ โอ้โห ไม่ได้ครับ
ไปซะแล้ว โจรหรือเปล่าเนี่ย
ปิดคลิปเลยแล้วกัน